คุณผู้ชมนะครับ สวัสดีจุงกะ แมวบองโปนกรุกเนี่ยสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้แอดได้เดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง บ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตามมาไหว้หลวงปู่แล้วก็มี ผู้ที่มีจิต สัมผัสหลวงปู่ได้เดินทางมา เห็นถือไก่มาไม่แน่ใจว่า มาขอโชคขอลาภหลวงปู่หรือเปล่านะครับ อันนี้มาถึงแล้วกระท่อม หลวงปู่สวงนะครับ มาถึงแล้วนะครับ กระท่อมละสังขารหลวงปู่นะครับผมมาถึงจุดเด่นก็คือไฟนะครับกสิณไฟ หลวงปู่นะครับ ที่ไม่เคยมีวันดับ นะครับเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงปู่กันนะครับ เนี่ยครับกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับกระท่อมละสังขารนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พร้อมกัน FC นะครับ ครับกระท่อมหลวงปู่สวง
มองไม่เห็นเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดินทางมาจากไหนเนาะวันนี้ครับเนี่ย
สระบุรีครับ
สระบุรีเลยบ่
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็วันนี้ก็ตั้งใจมาหาหลวงปู่สวงที่ วัดไพพัฒนา
ครับ
แต่ ติดป้ายไว้ จะไปหาดเจ้าสำราญกับที่หลวงปู่สวง กระท่อมที่หลวงปู่สวงละสังขารนะครับแต่พอดีเลยก็
ครับ
เมีย จะกดไปหาดแต่เมียกดมากระท่อมก่อนตั้งใจกระท่อมมันจะมาวันพรุ่งนี้
ครับ
ส่วนวัดไผ่ จะไปก่อนแล้วก็จะเตลิดมาตรงนี้ไง <laughs> ก็เลยมานี่ก่อน
โอ้ ก็เลยไปมาได้มานี่เลย
โดยบังเอิญ มาบังเอิญเลย
อ๋อ
แรกเข้ามาก็คิดว่าไม่ใช่แล้วพอมาอ้าวใช่ก็เลยนั่นเข้ามาเลยครับ
อ๋อ ครับ ก็เลยมีจิตสัมผัสหลวงปู่ให้มาที่นี่ก่อน วันนี้ได้ซื้อ ไก่
ถวาย
ถวายหลวงปู่เคยอธิษฐานจิตไว้
ไก่ครับก็
กับหลวงปู่
เคย เคย ขอแรงบันดาลใจขอให้ส่งรถ ให้หมดแค่นั้นแหละครับ แรงบันดาลใจ
อ๋อ
ว่าจะให้ไก่ท่าน นั่นมา
อันนี้หมดแล้ว
ก็หมดแล้วครับ
หมดแล้วอ๋อ
หมดแล้วก็ไม่ได้ไม่คิดจะขออะไรใหม่นะคิดแค่ว่ามาไหว้หลวงปู่อย่างเดียวครับ ไหว้หลวงปู่ถวายไก่
ครับ ครับ
นั่นมา
ถวายไก่
ครับ
ก็วันนี้มาถวายไก่แล้วก็แรงบันดาลใจจะมาพักที่นี่ด้วย
เพราะว่านะครับจะขึ้นไปหาดแล้วก็พักคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็ลงไปวัดไผ่
ก็เดินหาไหว้ตามหลวงปู่ตามกระท่อมด้วย
ครับผมนั่นเลย
นะครับเคยมากี่ครั้งครับมาหาหลวงปู่ครับนี่
ที่จุดเริ่มต้นวัดโคกแก้ว แล้วก็วัดไผ่ แล้วก็วัดไผ่นี่สองครั้งละสองครั้ง
ครับวัดโคกแก้ว ไปเห็นได้ยังไงวัดป่าโคกแก้วเนี่ย
อ๋อทางเพื่อนที่อยู่โรงงานเดียวกันเขาแนะนำมาครับแนะนำมาทำผ้าป่าด้วยกันวัดโคกแก้ว
อ๋อ
ทำผ้าป่าภาคหนึ่ง
ครับน่าจะเคยเห็นกันตอนนั้นเนาะ
น่าจะเคยเห็นนั่นนะเพราะ
ขุมทรัพย์พญานาคที่วัดป่าโคกแก้วเนาะ
น่าจะเคยเห็น แต่ ตอนที่หลวงปู่อุดมทรัพย์มาผมก็เข้ามานั่นอยู่
อ๋อครับ
ตอนที่เขามาอะไรบวงสรวงนะครับ มานั่นอยู่ตอนช่วงนั้น แล้วก็สองครั้งอ่ะพอครั้งที่สองก็ขออธิษฐานปู่เนี่ยให้ส่งรถให้หมดเลยนะ
คือได้ตามที่เรา ต้องการเลยใช่ไหมหลวงปู่ให้เลยใช่ไหม
ครับผมก็ยึดท่านหลวงปู่ยังไงก็ ยึดท่านหลวงปู่หลวงปู่ให้แล้วเพราะว่าเราเสี่ยงที่วัดไผ่จะมีช้างอยู่เราเสี่ยงแล้ว เราเสี่ยงดูว่า ก็คือศักดิ์สิทธิ์อะครับช้างนั่นนะก็เคยเสี่ยงมาแค่สองวัดวัด ห้วย มงคลกับ วัดไผ่นี่แหละครับที่เสี่ยงช้างยกช้างได้นิ้วครับจะมีอยู่นั้น
ยกหิน
ยกหินยกช้างมีแต่ผมยกช้าง
ครับเห็นว่าไม่ แฟนไม่สบายเคยอธิษฐานจิตขอหลวงปู่น้ำมนต์หลวงปู่ไปรักษาใช่ไหม
ครับผม
อ๋อหายบ่
ต้องถามเจ้าตัวเขาเองนะครับ
อืมดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเอาน้ำมนต์ที่ไหนครับตอนนั้น
ตอนนั้นผมเอาไปเอาน้ำที่สระวัดโคกแก้วครับที่สระอยู่ตรง
โอสะ
ก่อนถึงศาลามันจะมีสระใหญ่กับสระเล็กผมเอาสระเล็ก
อ๋อ ครับ
ตั้งใจอธิษฐานกรอกไปแล้วก็เอาดอกบัวไปด้วยนั่นมา
อ๋อ
อธิษฐานไปแล้วก็ให้ เขากินไปเรื่อย
อ๋อ กินหรือว่า
ๆก็
กินบ่ครับ
กินด้วยอาบด้วยครับ
อาบด้วยแต่คนเป็นอะไรนะครับ
ครับผม
อ๋อตอนนั้นมันเป็นกรดไหลย้อนด้วยค่ะ
อ๋อเป็นกรดไหลย้อนด้วยไม่ค่อยสบายเนาะ
ไม่ค่อยสบาย
ว่าสบาย
บอกว่าไม่ค่อยสบายแต่ตอนนี้ดีขึ้นเลยปกติ
แล้วก็ อืมดีขึ้นแล้ว
อ๋อ ครับอ๋อนี่ก็ถวายไก่หลวงปู่
ไก่ครับ
นี่เดี๋ยวถวายเอ็มร้อยหลวงปู่ด้วยเครื่องดื่มหลวงปู่ด้วยจ้ะเพื่อ
เปิดฝาไหมครับเนี่ย
เปิดฝาถวายหลวงปู่เลยก็ได้จ้ะ
ครับครับผม
ถวายไก่หลวงปู่เลยนะครับนี่
เดี๋ยวถวายไก่เดี๋ยวเขาถวายเอ็มร้อย
เพื่อหลวงปู่ให้โชคเนาะ วันนี้มาเจอกันโดยบังเอิญนะครับที่จริงว่ามาตอนเย็นไม่น่าจะมีใครแต่ก็มาเจอกันพอดีนะครับ หลวงปู่ท่านอยากให้มาเจอหรือเปล่านะครับ อธิษฐานไก่อธิษฐานเครื่องดื่มขอโชคลาภเด้อเครื่องดื่มหลวงปู่ สายบุญมาจากสระบุรีนะครับ
วางเลยครับ
วางตรงไหน
ครับไว้เลยครับ
ปกติผม
อันนี้ก็วางปกติเหรอ
วางเดี๋ยวเขาลงไปฮะ
เดี๋ยวขอดูเลขหลวงปู่หน่อยสิเลขอะไรเอ่ย
ไม่เห็นหรอกนะครับ
มองเห็นไหมจ๊ะ
ผมมองไม่เห็นครับ
845นะครับถ้าจำไม่ถ้า FC ดูหน่อยจะ845นั่นเอง ให้ทางโน้นดูหน่อย845ไหมครับตาดี
แหม
ใช่ไหมครับ
มันเป็น206ครับ
แม่นบ่
แหม
ใช่ครับ206
ไอ้ข้างๆนะ3ตัวนะใช่ไหม
อ่า
ทำไมเราตา
อ๋อ206เหรอ
206บ่ใช่ไหม
ครับผม20ถ้าเป็นข้างๆจะเป็น206
ข้างๆนะด้านข้างจ้ะ
ข้างๆครับ206
แล้วข้างใต้ฝาอะไร
ใต้ฝามันเป็นเลขเป็นเลขบาร์โค้ดเฉยๆเลขถ้าเลขบาร์โค้ด
อ๋อ
ตัวหลังก็คือ715ครับ ถ้าข้างเลย206
206ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
206
ตาลายขนาดนั้นนั่งกินนี่มองเห็น2
ผมมองใกล้เห็นแต่มองไกลถ้ามองไกลไม่เห็น206ครับ
ลองตั้งดิเด็กเขาดูชัดๆหน่อยนะ โอ้206จริงๆ206นะครับอ่ะ
ครับผม
206
ก็206เลยครับ ที่ตรงนั้น
ที่ไหน
ลงท้ายด้วย06นะตรงนั้น
น่าจะใช่
<laughs> ที่ใบนะ
อะไรนะ
ที่ใบมีไหม
ใบนะครับมันลงท้าย 06เหมือนกัน
ที่ใบ
เหรอ ถ่ายไว้อยู่เมื่อกี้
นั่นมา ผมถ่ายไว้
ลองทายขยายดูสิมันใช่หรือเปล่า
โอ้
6606มี206
26
นะฮะ
606
โอ้ที่อ๋อเลขที่พิทัศน์
อ๋อ
โอเค
เหมือนกันด้วยนะ
เหมือนกัน
เอา
606แล้วก็
606
เอาขนลุกเลยทีนี้
26
โอ้คนลุกแล้ววะ หลวงปู่ให้แล้ววะเนี่ย อันนี้
มา
ครับ
206เนาะ
206ครับมันก็มี2เหมือนกันครบเลย
ครบเลยนี่
ครบหมดแล้ว
แสดงว่าหลวงปู่ให้นี่
นั่นนะ ไป
โอ้206 FC นี่206นะครับ ฝากเครื่องดื่ม นะครับ206ชัดไหมครับแคปหน้าจอไปดู คอยหลวงปู่ให้รวยๆเด้อ
ครับผม
นะครับไปซื้อไว้สักใบเด้อเผื่อหลวงปู่ให้206
ครับผม ปกติจะถวายตรงไหนครับ
นะครับไก่ก็ถวายไว้นี่ก่อนก็ได้
ครับผม
เดี๋ยวพี่ทัดจัดการตั้งไว้แค่ทางข้างผ่านนี่ก็ได้
อ๋อตั้งไว้นะ
จ้ะ
ผมก็ตั้งไว้นี่นะ
ตั้งไว้ข้างบนตรงผ่านก็ได้ตรงนู้น
ไป
ถวายหลวงปู่นะครับ สาธุนะครับ FC ทุกคนทุกท่านขอให้มีโชคมีลาภด้วยกันเลย206นะครับ เลขสวยนะครับเปิดฝาเครื่องดื่ม
หันไปทางนี้ค่ะ
หันหาหลวงปู่
สายบุญมาจากสระบุรีนะครับทำงานอะไรครับอยู่สระบุรีเนี่ย
ทำงานโรงงานแบตเตอรี่ครับ
อ๋อ
แบตเตอรี่ FB ครับ
เนาะแบตเตอรี่ทำงานโรงงานแบตเตอรี่นะครับอ๋อ
ครับ
แต่เป็นคนอยู่นู่นสระบุรีเลยป่ะครับหรือว่า
บ้านดั้งเดิมอยู่สระบุรีแต่อยู่เพชรบูรณ์ครับไปซื้อบ้านอยู่สระบุรี
โอ้เพชรบูรณ์ อ๋อ
นั่นมา ไปซื้อบ้านอยู่นะ
อืม
ก็ เรื่องบั้นปลายชีวิตก็คงยังไม่แน่ไม่นอนครับ
ครับ
ก็กะว่า อยากไปอยู่บ้านแฟนเหมือนกันบ้านแฟนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์อ๋อ เคยไปอยู่กาฬสินธุ์นะครับ
กาฬสินธุ์เพราะว่า พอไป ครั้งหนึ่งชอบน้ำเขื่อนลำปาวมองดูมีเขื่อนมีอะไรมองดู
อยู่แถวไหนนะกาฬสินธุ์
อยู่สหสขันธ์จ้ะ
อ๋อเดี๋ยว มีทีมงานอยู่กาฬสินธุ์นะครับแถวนั้นนะครับ
ครับ
เคยไปถ่ายอาจารย์นอตตี้อยู่แถวนั้นนะครับกาฬสินธุ์นะครับ
แอนตี้นะ
ครับดังๆเนาะเคยไปอยู่ วันนี้ดีใจไม่ได้มาหาหลวงปู่สวง ขับรถอะไรมาเมื่อกี้นี้ไม่ได้ดู
รถ มาด้ารถยนต์มา
อ๋อรถกระบะอ๋อ
กระบะสีขาว นั่นมา
บางคนเขาจิตถึงหลวงปู่เขาก็ขับรถมอไซค์ก็มีนะเยอะ เอามอไซค์มาเลยก็มีนะครับ
แนว
ใช่ไหม
ใจจริงวันนี้จะไปทางนู้นก่อน
ก็ ไปทางนู้นก่อนแล้ว
จะไปหาที่พักก่อนใช่ไหม
จะ ไปวันนู้นก็คือตั้งไว้สองตัวใช้สองตาคือตั้งไป วัดไผ่แล้วก็ไอ
หา
หาดสุขสำราญ
หาสุขสำราญอืม
ตั้งไว้ ตั้งไว้นั่นมาท่านี้แต่ผมบันทึกไว้ในโทรศัพท์ผมมันจะมีสองที่ ที่กระท่อมหลวงปู่สวงราชสังขารกับไอหาดสุขสำราญเมียไปกดผิดมาอ้าววิ่งมาหาหลวงปู่
พี่หาหลวงปู่เลยพามาเลย
วิ่งมาผมก็บอก
ก็กด
เดี๋ยว
ว่าเดี๋ยวหลวงปู่วันพรุ่งนี้ได้ไหมมันจะมาหา <laughs> บอกหลวงปู่
ผ่านป้ายทั้งหลายรอบเนาะบอกเดี๋ยวผมมา
ผ่านได้ผ่านบ้านตั้งหลายเอ๊ะ ก็บอกว่าพรุ่งนี้ได้ไหมจะมาหานะที่เนี่ยตั้งใจพอมาขี่มาถึงตรงนี้แล้วเอ้า ทางเข้าเนี่ยก็เลยวิ่งเข้ามาพอวิ่งมามันใช่ไหมจอดรถใช่ไหมเรา เอ้าไหนๆก็มาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็เอาให้สุดแล้วกันมาเลยวิ่งมาอ้าวเจอพอดี
มา เจอพอดีกระท่อมละสังขาร
เรา ว่าทาง คนที่เขาอยู่บ้านเกิดอย่างเงี้ยเขาบอกให้มาที่นี่เงี้ยผมเลยตั้งบันทึกไว้ ก็
อืม
เริ่มแรกก็จะไปนู่นวัดไผ่ตอนแรกผมจะวิ่งสิ้น วิ่ง วัดโคแก้วเราวิ่งเข้ามางี้มาวัดไผ่ก่อนแล้วก็ค่อยมาวัดนี่นั่นมา
โอ้
พอดีมานี่ก่อนเลยก็เอานี่ก่อนเลยล่ะ
มานี่ก่อน
อื
แรกก็เลยเอา
ม
ไหนก็มาแล้วมัน
ครับก็ถือว่าได้บุญจากที่นี่เนาะ
ครับผม
มานี่ก่อนก็ได้บุญเหมือนกันเนาะ
ครับผม มันหลวงปู่แกล้ง <laughs> แกล้งโดนแกล้ง
หลวงปู่แกล้งให้มาที่นี่ก่อน
แกล้ง
ไม่ใช่หลวงปู่อยู่ที่นี่หรือเปล่าวันนี้
อยู่เลย
ก็เลยให้มาที่นี่ก่อน
บอกแล้ว
วันนี้อธิษฐานจิตว่าไงบ้างเมื่อกี้นี้ ถวายไก่เนี่ย
ก็ ถวายไก่ผมก็
รถก็เรียบร้อยแล้วเสร็จสำเร็จแล้วใช่ไหม อธิษฐานว่าอะไรบ้างเมื่อกี้นี้
ไอ้ผมก็ขอแค่ว่าให้ ในใจในจิตเราคือมีความสุขก็พอก็คือ มันก็ สิ่งที่ขออะไรก็คือเอาหลวงปู่ยึดมั่นนี่แหละสมถะอะไรยึดปู่หลวงปู่
ขอให้สำเร็จเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
จะทำอะไรก็ยึดหลวงปู่ไว้อย่างเดียว ครับผม
ไม่เจ็บไม่จน
นะครับ
ขอให้รวยนะ
บอกขอสุขภาพ
สุขภาพใช่ไหม
เดี๋ยวพอ ถ้าป่วยแล้วมันจะ รู้สึกไงมันจะเข้าใจไง ว่าต้องสุขภาพดีก่อน
ครับตอนนี้ ดีก่อนเนาะ
จะ
ตอนนี้ดีขึ้นเนาะ
ได้มีแรง ดีขึ้นนะก็ทำงานได้
ดีขึ้น ทำงานได้อ๋อ
แต่ขอลาภหลวงปู่ด้วย <laughs> ขอโชคขอลาภด้วย
ขอ โอ้วันนี้ได้อะไรเมื่อกี้นี้ลืม
หลวงปู่ให้อยู่แล้วเพราะว่า เกี่ยวกับลาหลวงปู่ท่านให้อยู่แล้ว
ท่านให้อะไรเมื่อกี้นี้นะ หรือว่าขอได้ก่อนแล้ว
ขอไว้ก่อน
ได้เลขอะไรก่อน
<laughs> เออก็อันนี้แหละแต่ว่าเราขอไว้เผื่อหลวงปู่จะตามไปให้อีก
อ๋อเพื่อตามไปเข้าฝันอีก
อยู่บ้านก็มีหลวงปู่อยู่บ้านก็มี
มีบ่เคยไปเข้าฝันบ้างไหมหลวงปู่เนี่ย เคย
มาถามว่า
ไม่นะ
เขาจิตเขาอ่อนเขา
แต่ว่ามี
ผมตั้งแต่
บูชาหลวงปู่
ละมา7 ปีนั่นปีพอมีผมส่งรถอยู่ง่วนแต่งงานเมื่อเหมือนกับว่า เคย เออฝันวนอยู่แถวกับวัดอะแถวกับวัดไป วนอยู่กับเกี่ยวกับ กับปราสาทกับอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่เนี่ยมีช่วงนึงฝันบ่อยแล้วมาหลังๆมาก็หายไปเหมือนว่าช่วงนั้นเราก็เออทำบุญนู่นทำบุญนี่ทำบุญนู่นก็หายไปนั่นมา มันก็เลยนั่นมาเอาวันเนี้ย ตั้งใจตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วแล้วว่าต้องมาไงก็ต้องมาหาหลวงปู่ให้ได้
อ๋อไงก็เลยมาจนได้เลยนะเนี่ยนะครับปีใหม่แล้วนะครับ
มาจนได้
ขอบคุณมากครับผมไงคอยรวยๆเด้อจ้ะ
ครับผมครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม